ทำไมเวลาที่เราเป็นหวัดนะฮะทำไมเราถึงต้องมีน้ำมูกออกมาด้วยนะ น้ำหูน้ำตาไหลตลอดเลย น่ารำคาญมากนะครับ มันมีเหตุผลของมันอยู่นะ อ้น on Cloud แชร์ทุกเรื่องราวสุขภาพที่คุณสงสัย ร่างกายมนุษย์เนี่ยเป็นเครื่องจักรที่มหัศจรรย์นะครับ เวลาที่มีเชื้อโรค เวลาที่มีไวรัสบุกเข้ามาในร่างกายเราเนี่ยนะ มันจะมีกลไกนะครับที่ทำให้เราเนี่ยมีการกำจัดเชื้อโรคออกไปได้ง่ายขึ้นนะ เป็นการตอบสนองอย่างหนึ่ง น้ำมูกก็เป็นอย่างหนึ่งนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยในทางเดินหายใจคนเรานะ ไม่ว่าจะเป็นจมูกในลำคอในโพรงไซนัสต่างๆเนี่ย มันจะบุไปด้วยเยื่อบุนะ เยื่อบุจะเป็นเยื่อบุสีชมพูชมพูถูกไหม ด้านนอกของเราจะมีผิวหนัง แต่ด้านในช่องต่างๆ มันจะมีเยื่อบุสีชมพูอยู่เรียกว่า mucous membrane ไอ้พวก mucous membrane พวกนี้เนี่ย มันก็จะมีต่อมเมือกต่อม น้ำมูกต่างๆนี่แหละ มันก็จะมีการขยายตัวนะ เส้นเลือดจะมีการขยายตัวเมื่อมีการบุกโจมตีของเชื้อโรคและไวรัสนะครับ เป็นการตอบสนองของร่างกายตามปกติ ซึ่งอาการที่มีการผลิตพวก เยื่อเมือกมากขึ้นนะฮะ น้ำมูกมากขึ้นเนี่ย มันเกิดมาจากการที่ไอ้เยื่อบุพวกนี้มันพองมันบวมนี่แหละ ส่วนใหญ่จะเกิดประมาณ 4 วันหลังจากที่เรามีการติดเชื้อไวรัสนะครับ เพราะเนี่ย คนที่เริ่มมีน้ำมูกใสๆนะ มักจะเป็นช่วง 4-5 วันหลังถูกไหม เพราะงั้นเนี่ย มันก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเวลาเราเป็นหวัดถึงต้องมีน้ำมูกนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วมันมีประโยชน์อะไรน้ำมูกเนี่ย น้ำมูกเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างเลย อย่างแรกคือ เยื่อบุในช่องต่างๆของคนเราเนี่ยมันห้ามที่จะแห้งนะ ใช้คำว่าห้ามแห้งเพราะอะไร เมื่อไหร่ที่มันแห้งปุ๊บนะฮะ มันจะมีการบาดเจ็บได้ง่าย มีการติดเชื้อได้ง่าย ร่างกายคนเราโดยเฉพาะด้านในเนี่ยต้องมีการควบคุมความชื้นที่เหมาะสมนะครับ เมื่อไหร่ตามที่เยื่อบุเราแห้งเราจะป่วยง่าย แต่ถ้าเราเยื่อบุของเราเนี่ยมันมีเยื่อมันมีน้ำเมือก มีน้ำมูกอะไรพวกนี้ออกมาเคลือบนะฮะ มันจะช่วยในการชำระล้างฝุ่นละอองออกไปมากขึ้นนะครับ ช่วยในการ กำจัดเชื้อโรคต่างๆ พวกไวรัสต่างๆนะครับ และหนึ่งอันคือมันช่วยควบคุมความชื้นนะในรูจมูกในโพรงจมูกของเราเนี่ยทำให้อากาศเนี่ยมันไหลเวียนเข้าไปโดยมีความเหมาะสมมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีน้ำมูกเนี่ยมันคือการปรับสมดุลของร่างกายของเรานั่นเอง หลังจากที่เรามีการติดเชื้อของไวรัสนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ รำคาญแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างมานะว่ามันต้องเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมูกมีประโยชน์นะ แต่ถือว่าเป็นภาวะไม่ปกตินะครับ แต่จำเป็นต้องมีถ้ามีการติดเชื้อของร่างกายนะครับ เวลาเราเป็นหวัดนะครับ สีของน้ำมูกก็มีนัยสำคัญนะครับ สีต่างๆกันนะ มีหลายสีเลยนะครับ เป็นสีรุ้งเลยนะ <laughs> สีน้ำมูกเนี่ยสีใสนะ เป็นสัญญาณที่บอกว่าเป็นการติดเชื้อไวรัสที่ไม่รุนแรงมาก หรือเป็นภูมิแพ้ก็ได้นะครับ การที่น้ำมูกสีใสมักจะเป็นอาการของการแพ้ เช่นแพ้ฝุ่นเกสรดอกไม้นะ ติดเชื้อไวรัสที่ไม่รุนแรง พวกนี้เป็นอาการที่ทำให้มีน้ำมูกสีใสได้นะครับแต่ถ้าน้ำมูกเป็นสีขาวแล้วมันเริ่มขุ่นนะ มันไม่ใสอีกต่อไปนะฮะ แสดงว่าเป็นการติดเชื้อไวรัสอีกเหมือนกัน แต่มันมักจะมีการอักเสบของเยื่อบุในโพรงจมูกเราร่วมด้วยเสมอนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่การติดเชื้อที่รุนแรงนะ แล้วก็ อาจจะเป็นการติดเชื้อในระยะเริ่มต้นแค่นั้นเอง เช่นเป็นไซนัสอักเสบอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือสีขาว ถ้าเป็นสีเหลืองนะฮะ สีเหลืองแสดงว่าคุณเป็นหวัดมาระยะหนึ่งแล้ว ร่างกายเกิดการต่อสู้กับเชื้อโรค เชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียก็ตามนะครับ จนทำให้มันทิ้งเศษซากเม็ดเลือดขาว จนเกิดกลายเป็นสีเหลือง ก็คือมันเริ่มขุ่นขึ้นมาเรื่อยๆแค่นั้นเองนะครับมันถ้าใครที่น้ำมูกเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเหลืองแสดงว่าคุณอาจจะเริ่มใกล้จะหายจากการเป็นหวัดแล้วนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยัง เป็นตัวบอกอย่างอื่นด้วยนะ เช่นถ้าคุณมีน้ำมูกสีเหลืองนะครับร่วมกับไข้นะฮะ ไข้ปวดหัวแบบลุกซิกมากเลยก็คือว่าแบบอาการไม่ดีนะฮะ อันนี้อาจจะเป็นไซนัสได้นะ ไซนัสเนี่ยคือต้องปวดบริเวณใบหน้าด้วย มีไข้ น้ำมูกสีเหลือง อันนี้บ่งบอกว่าอาจจะเป็นไซนัสได้นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยแสดงว่าคุณอาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ หรือเป็นการติดเชื้อไวรัสก็ได้ แต่เป็นการติดเชื้อไวรัสที่มีการติดเชื้อแทรกซ้อนนะครับ ก็คือยังไม่หายง่ายๆนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีน้ำมูกสีเขียวบวกกับมีไข้สูงนะ แบบครั่นเนื้อครั่นตัวเลยนะครับ กินอะไรไม่ได้เลย อันนี้คืออาการหนักนะ ก็แนะนำให้ไปพบคุณหมอได้ก็ดีนะครับ ถ้าเป็นสีแดงนะฮะ อันนี้ชัดเจนนะ สีแดงคือสีของเลือดนะครับ อาจจะเกิดจากที่เยื่อบุในโพรงจมูกคุณมันแห้งมากนะครับ ถ้ามันแห้งมากเกินไปนะ มันจะทำให้เกิดการแตกของเส้นเลือดฝอยในโพรงจมูกได้ จนทำให้เลือดออกแล้วก็มาปนกับน้ำมูกเรา เกิดเป็นสีแดงได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีน้ำมูกสีแดงแบบนี้นะ ก็พยายามปรึกษาคุณหมอเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงด้วยนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับ หัวข้อที่หมอพูดไปนะ หรือว่าปัญหาสุขภาพใดๆก็ตามนะครับ การดูแลตัวเองด้วยนะ อาหารเสริมสกินแคร์ต่างๆ คอมเมนต์ไว้ให้หมอได้เลยนะครับ เดี๋ยวหมอจะมาทำคลิปตอบให้นะครับ